สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาสอนวิธีการนะครับ ลบโฆษณานะครับ ปิดหรือบล็อกโฆษณาที่มาในรูปแบบของแอปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ เอ พี เค เอง หรือว่าแอปที่มาจากการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งซึ่งสิ่งพวกนี้มันจะ นำมาซึ่ง ไวรัสนะครับ อาจจะเป็นไวรัสนะครับ หรือ malware ที่แฝงเข้ามาในรูปแบบของแอปพลิเคชันนะครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าไปที่ Setting หรือการตั้งค่าครับ เลื่อนไปที่แอปพลิเคชันครับผม หรือว่าของหลาย ๆ เครื่องจะเป็นการจัดการแอปพลิเคชันนะครับ เลือกไปที่รายการแอปครับผม ทุกคนเห็น แบบนี้ไหมครับ อ่าเนี่ยครับ Facebook Apps Install เนี่ย Facebook จริง ๆ แล้วแอปที่มันเป็นรูปแบบของ ไฟล์ เอ พี เค หรือว่าแอปที่มันเป็นรูปแบบปกติเนี่ย มันจะมีรูปภาพเหมือน Facebook ก็จะเป็นรูปของ Facebook นะครับ คือแอปพวกนี้มันเป็นมันมีโอกาสความน่าเชื่อถือได้มากกว่านะครับ แต่ว่า ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัวไอคอนที่เป็นตัวเหมือน Android นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ ซึ่งมันติดมากับแอปที่เราโหลดมาจากอา อาจจะเป็น ใน Play Store เองหรือว่าไฟล์ เอ พี เค เองที่เราอนุญาตนะครับ ให้เข้ามาติดตั้งนะครับ แต่พวก malware พวกนี้มันจะเข้ามาแฝงในเครื่องนะครับ ให้ทุกคนลบออกไปนะครับ หรือว่าบังคับหยุดนะครับ แล้วก็ ตัวตัว Facebook App Marketing เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ คือมันจะส่งเหมือนเป็นไฟล์โฆษณาจาก คือไม่ใช่เป็นของแอป Facebook โดยตรงนะครับ ให้ทุกคนปิด บังคับหยุดนะครับ แล้วก็ปิดการใช้งาน ปิดการใช้งานครับผม ให้ทุกคนมาปิดการแจ้งเตือนนะครับ อนุญาตการแจ้งเตือนให้ปิดให้หมดนะครับ อ่าเห็นไหมครับทุกคนว่า Facebook คือมันเป็นแอปที่ไม่มีข้อมูลอะแต่ว่ามันเข้ามาแฝงอยู่ในเครื่องมือของเรานะครับ ให้ล้างแคชออกไปให้หมดนะครับ เนี่ยเห็นไหมแอปพวกนี้มันจะใช้งานอยู่เบื้องหลังนะครับ ให้ทุกคนมาปิดให้หมดนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับ ป้องกันไวรัสนะครับ หรือการแจ้งเตือนโฆษณาที่เราไม่ได้ต้องการให้มันมีการโฆษณาของแอปนะครับ และโฆษณาที่มากับแอปพวกนี้ที่มาการแจ้งเตือนแบบนี้ มันก็จะหมดไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทิปที่ผมนำมาเสนอนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนใช้โทรศัพท์ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ